รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
观众朋友们，大家好，这里是哎呀หน้าเมาคุณผู้ชมครับขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการไอ้ยะหน้าเมาครับกับผมเจษฎามณีรัตน์สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับผมด้วยธรรมเนียมไทยนะฮะเราก็จะมีการทักทายกันแบบจีนและก็ธรรมเนียมไทยแบบนี้ครับเพราะว่าเรา on air ทางช่องสถานีโทรทัศน์ไทยจีน thetcctv อุ้ยแต่ละนานๆทีพูดรายการเต็มพูดชื่อเต็ม <laughs> คุณผู้ชมฮะรายการของเราครับจะเป็นเรื่องราวที่จะหยิบเอาครับประเด็นต่างๆคลิปต่างๆฮะที่อยู่ในความสนใจทั้งในแล้วก็ต่างประเทศครับที่คุณเคยรู้แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนนั่นเองครับคลิปไหนที่ว่าเขาพูดคุยกันให้มันกระทึกกระโคมคลิปไหนที่เขาพูดกันแบบอ่ะแล้วเราไม่เคยรู้เราต้องดูและคุณจะเจอเรื่องแปลกที่นี่ที่เดียวครับผมเอาละฮะว่าไปนะครับคลิปแรกของเราฮะประเดิมด้วยคลิปที่มีความหวาดเสียวครับหวาดเสียวทั้งความสูง หวาดเสียวทั้งเรื่องของการต้องมีอะไรเจาะเข้าไปกับทางด้านผิวหนังของเราโอ้โหคุณผู้ชมแค่อุดฟันแค่เจาะฟันอย่างเดียวผมว่ามันก็ เสียวจะแย่อยู่แล้วฮะแต่คู่รักคู่นี้ครับเขาเป็นคู่รักวัยอายุ 20 กว่าๆชาวยูเครนเนี่ยนะฮะทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับตัดสินใจครับที่จะทำแผงๆแบบนี้ครับโดยการโหนสลิงลงมานะฮะซึ่งระยะทางเนี่ยต้องบอกว่ายาวมากทีเดียวครับเขาเรียกว่าโหนแม่น้ำข้ามแม่น้ำสายสำคัญนะฮะในยูเครนไปเลยครับและเป็นสายที่ยาวที่สุดด้วยนะฮะแต่คราวนี้ฮะจะพูดถึงเรื่องของการโหนสลิงธรรมดามันก็ดูธรรมดาธรรมดาไปใช่ไหมนะครับแต่การที่เขาใช้ไอ้เจ้าสลิงเนี่ยนะฮะเกี่ยวมันไม่ใช่เป็นลักษณะของชุดนะฮะในการป้องกันตัวใดอย่างใดครับแต่เขาเอามาเกี่ยวกับเนื้อสดๆข้างหลังนี่คุณผู้ชมฮะโอ้โหว่าแล้วแบบมันสุดยอดมากเราไปชมภาพดูครับว่ามันจะหวาดเสียวขนาดไหนและเลือดมันจะออกมาเยอะขนาดไหนชมดูครับ
And now we're going to have something like second festival in Moscow, so in a month, in June, and we're going to visit it to have some fun, because now it's politics, it's politics, and friends are friends, sport is sport, so we're going to make it.
โอ้โหคุณผู้ชมฮะมันช่างหวาดเสียวฮะด้วยความที่เขานั้นท้าทายมฤตยูคุณผู้ชมฮะเขาเรียกได้ว่ามันเป็นการโรยตัวที่สุดหวาดเสียวทั้งความสูงแล้วก็ความไกลระยะทางรวมไปถึงการใช้อุปกรณ์ในการเกี่ยวเข้ามาที่หลังด้วยคุณผู้ชมครับโอ้โหยังดีนะฮะไม่มีใครตกลงไปกลางแม่น้ำแบบนั้นครับอ่ะคุณผู้ชมฮะใครที่ชอบเล่นแผงๆแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับคุณอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวจะมารู้จักกันนะครับว่าภาษาจีนที่เกิดขึ้นในคลิปนี้มีอะไรบ้างนะครับเราบอกไปแล้วครับว่าสองคนนี้เขาเป็นคู่รักนะครับคู่รักเนี่ยเขาเรียกว่าไอเหรินครับไอเหรินครับผมอย่าลืมนะฮะเวลาออกเสียงเหรินนะฮะจะเป็นลักษณะของยอยักษ์สะกดครับ ไอเหริน ไอเหรินนั่นเองครับคู่รัก และอีกหนึ่งคำครับอย่างที่ผมไม่ได้บอกไปครับว่าเขาเนี่ยนะฮะมีการท้าทายมากครับท้าทายมฤตยูครับคำว่าท้าทายนะฮะเขาเรียกว่าเถี่ยวเจ้า เถี่ยวเจ้า T E A O เถี่ยวเจ้า จะบอกว่าท้าทายมากเขามีความท้าทายท้าทาย มือสระอาอะ และอีกหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปครับว่ามันช่างหวาดเสียวมากฮะหวาดเสียวหวาดเสียวครับคำว่าหวาดเสียวนี่นะฮะภาษาจีนเรียกว่าจิงเสียนจิงเสียนครับผมจิงเสียนเขียนแบบนี้ครับ จิง จิงเสียงหนึ่งนะฮะแล้วก็เสีย ตกลงมันมีหนูอยู่ในปากกาป่ะเนี่ยทำไมมันร้องดังจังวะจิงเสียนครับผมนี่เขาเรียกว่าหวาดเสียว หวาดเสียว เอาละฮะอย่าลืมนะฮะใครก็ตามครับที่ชื่นชอบของการหวาดเสียวแบบนี้นะฮะก็ต้องดูด้วยครับว่าหวาดเสียวแล้วมันปลอดภัยไหมไม่แน่นะฮะโอกาสหน้ามันอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้ครับ คุณผู้ชมฮะเรื่องของกังฟูนี่นะฮะผมนี่ฝึกฝนมาตั้งแต่วัดเส้าหลินตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ผมมีวิทยายุทธจนตอนนี้นะครับผมเริ่มเป็นบ้าแล้วจะบ้าละใครบ้างจะมีวิทยายุทธครับแต่ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อคุณผู้ชมฮะ อาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์กังฟูคนนี้ฮะชื่อว่าโฮอิงฮุยฮะเป็นอาจารย์ที่อยู่ในประเทศมาเลเซียเป็นชาวมาเลเซียครับด้วยกังฟูของท่านนี่นะฮะเรียกว่าท่านนั้นมีนิ้วดัชนีครับและนิ้วดัชนีปัจจุบันนี้นะฮะผมเชื่อเหลือเกินครับว่า จริงๆแล้วก็ไม่มีใครเก่งเท่าผมนะฮะผมสามารถใช้นิ้วดัชนีได้เก่งมากเฮ้ยหยิบนั้นหน่อยดิแอะเฮ้ยซื้อนั้นหน่อยดิแอะเดี๋ยวมันก็มาเองครับแต่อาจารย์ท่านนี้ครับเขาสามารถใช้นิ้วครับเจาะเจ้าลูกมะพร้าวที่มันมีความแข็งได้ฮะเจาะลูกเดียวไม่เท่าไหร่ครับเจาะ4ลูกใช้เวลาเพียงแค่12วินาที15เสี้ยววินาทีเท่านั้นเดี๋ยวไปดูภาพของอาจารย์นะฮะโฮอิงฮุยชื่อจะยากไปไหนอาจารย์ท่านนี้ครับด้วยนิ้วดัชนีของเขาจะลักษณะการเจาะจะเป็นยังไงลองชมดูครับ
Ce l'ha bello storto il dito, eh.
Whenever you're ready, go.
Grazie, grazie.
Grande! Si è ripreso dal suo incidente, piange come un bambino perché pensava di non farcela mai più. Bravo, bravo. Allora, cosa possiamo dire?
It's very good. Allora, il record da battere era di 30,81 secondi. Master Ho ne ha impiegati solamente 12 secondi e 15 centesimi.
Vabbè.
E quindi è un Guinness
Lorenzo,
World Record.
record! Come alle Olimpiadi, come alle Olimpiadi.
สุดยอดมากคุณผู้ชมครับต้องบอกว่านับถือท่านอาจารย์ครับผมแต่คุณผู้ชมฮะอาจารย์ท่านนี้ฮะไม่ธรรมดาครับเขานี่เรียกได้ว่าทำลายสถิติครับของตัวเองมาตลอดครับตั้งแต่ปี 2001 นี่นะฮะเขาสามารถเจาะครับเจ้าลูกมะพร้าว3ลูกใช้เวลาไป1นาทีกว่าๆครับหลังจากนั้นครับในปี 2009 ครับเขาสามารถเจาะมะพร้าวนะฮะ4ลูกครับใช้เวลาเพียงแค่30 กว่าวินาทีเท่านั้นครับแต่ว่าล่าสุดนะฮะที่เพิ่งเป็นคลิปเมื่อสักครู่ได้ดูไปครับใช้เวลาเพียงแค่ 12.15 เท่านั้นครับ 12 วินาทีนะฮะก็ถือบอกว่าเขานี่สุดยอดมากทีเดียวครับผมแล้วก็เจาะไปได้ครับ4ลูกด้วยกันครับปัจจุบันนี้นะฮะนิ้วแกคงอย่างนี้เลยครับ จะบ้าละฮะเขาเรียกว่าเป็นการฝึกฝนมาอย่างดีน้องๆหนูๆห้ามทำตามเด็ดขาดครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงครับว่าคลิปนี้นะฮะมีภาษาจีนอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงนิ้ว เนี่ยนะฮะนิ้วมือธรรมดาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าโสจือโสจือนั่นเองครับโสจือเขียนแบบนี้ครับ S H O U โสจือ นิ้วธรรมดานี่คุณผู้ชมฮะและอีกหนึ่งคำครับเขาว่าเย่จือเย่จือคือมะพร้าวครับคนจะทานบ่อยฮะเย่จือ นะฮะอันนี้อย่าลืมนะฮะจะไม่มีลักษณะของ ตัวกำกับเสียงนะฮะแต่เวลาเราอ่านออกเสียงจะออกเป็นเสียงสั้นหน่อยเย่จือนะครับผมแปลว่ามะพร้าว มะพร้าว และแน่นอนครับแบบนี้นะฮะเขาต้องดีใจมากครับดีใจถึงเรื่องราวเกี่ยวกับว่าโอ้โหทำมาแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จครับคำว่าดีใจเรียกว่าเกาซิ่งครับเกาซิ่งว่าเหินเกาซิ่ง เกาซิ่ง เมื่อว่าเหินเกาซิ่งนั่น是你ฉันรู้สึกดีใจมากเวลาที่ได้เจอคุณนะฮะเหินเกาซิ่งดีใจ นี่แหละครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่ามันคือ ส่วนตัวเกี่ยวกับทางเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะลมปราณด้านในนะฮะเรื่องของความแข็งแรงของนิ้วมือน้องๆคนไหนนะฮะไม่ได้ฝึกฝนมาอย่าเผลอไปจิ้มเด็ดขาดระวังนิ้วจะหักเอานะจ๊ะ ตะระดาดึมถึมตะระดาดึมตะระตะระตะระตาดึมแฮ่คุณผู้ชม ขำตัวเองมากคุณผู้ชมฮะสังเกตไหมฮะเวลาเราดูหนังอินเดียอะไรเงี้ยนะฮะเรามักจะเห็นหนังอินเดียก็ต้องแบบก็ต้องมีร้องแล้วก็ต้องมีเต้นแล้วก็ต้องมีแอบอยู่เงี้ยนะฮะอยู่แบบนี้จริงๆไม่มีอะไรนอกจากแอบแล้วก็อยู่แล้วก็หลบกันแบบนี้ฮะแต่คุณผู้ชมฮะ เราจะไปที่อินเดียกันครับ ไปร้านร้านหนึ่งฮะเป็นร้านขายพิซซ่าครับผม แต่ร้านนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับเพราะร้านนี้นะฮะเขามีการส่งเรียกได้ว่าเป็นการ delivery นะฮะที่แบบไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเขาเด็ดขาดครับคุณผู้ชมรู้จักโดรนไหมฮะโดรนรู้จักไหมฮะ <laughs> อย่าว่านะครับผมยังไม่รู้จักเลยครับโดรนเนี่ยอธิบายกันก่อนคุณผู้ชมมันคือเครื่องบินนะฮะไร้คนขับว่าง่ายเครื่องบินที่ใช้บังคับมือเนี่ยนะฮะมีรีโมทบังคับมันไปไหนระยะเท่าไหร่แบบนี้ได้ครับเจ้าของร้านพิซซ่าแห่งนี้ครับเขาเกิดผุดไอเดียปิ้งขึ้นมาครับว่าไอ้ยะแบบนี้นะฮะเขาจะใช้โดรนครับในการส่งพิซซ่านั่นเองครับว่าง่ายฮะตึกสูงจะไปไกลหน่อยขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ต้องให้อยู่ในบริเวณ1กิโลกว่าๆแค่นั้นครับผมโดรนเนี่ยนะฮะถึงสามารถจะไปส่งได้ส่งเนี่ยนะฮะครั้งหนึ่งก็กล่องหนึ่งหรือถุงหนึ่งนี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปดูฮะว่าสุดยอดไอเดียนี้เนี่ยนะครับมันจะเจ๋งขนาดไหนแล้วมันจะเหมาะกับธุรกิจของคุณไหมลองดูครับ มาอันนี้นายสุดยอดมากเลยตอนนี้นายต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าเจ้าของร้านนี่นะฮะเขามีการวางแผนในอนาคตนะครับว่าเขาน่าจะใช้โดรนตัวนี้นะครับมาเป็นนะฮะผู้ช่วยในการส่งพิซซ่านั่นเองครับเพราะว่าข้อดีนะเยอะทีเดียวครับอันดับแรกเลยฮะไม่ต้องไปจ้างลูกน้องในการส่งพิซซ่าเอ้ยนี่ดีครับสองเวลาไปส่งพิซซ่าเนี่ยเวลาจะปั่นจักรยานหรือขับรถไปมันต้องใช้เวลาเพราะว่ารถมันก็ต้องติดบ้างแต่ใช้โดรนไปทางอากาศปุ๊บโอ้โห มันไม่ต้องมีรถตรงรถติดอะไรมันสามารถไปได้ประหยัดทั้งเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดคนอีกต่างหากครับและไม่แน่นะฮะถ้าเกิดในเมืองไทยของเราเนี่ยเราต้องมาดูครับว่าธุรกิจไหนน่าจะเหมาะมากที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ผมขออาบอบนวดเสิร์ฟถึงบ้านมาพร้อมโดรนจะดีมากเลย <laughs> คุณผู้ชมเราจะมารู้จักกันนะครับว่าภาษาจีนที่เกิดขึ้นในคลิปนี้มีอะไรกันบ้างนะครับแต่บอกคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านค้าต่างๆครับถ้าไปที่ประเทศจีนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนให้เป็นภาษาจีนบางครั้งก็จะเป็นคำที่มันคล้ายๆกับรูปแบบเดิมนะฮะอย่างเช่นคำว่า McDonald ภาษาอังกฤษก็ McDonald มาบ้านเราก็ McDonald สำเนียงอาจจะไทยไปนะฮะแต่ถ้าไปที่จีนเขาไม่เรียก McDonald แต่เขาจะเรียกว่าไม่ตังเหลาไม่ตังเหลาครับหรืออย่าง KFC เนี่ยก็ถือว่ามีการเกาะเข้าหน่อยก็เรียกว่าเขินเต๋อจีเขินเต๋อจีนั่นเองครับผมแต่คราวนี้ครับคำว่าพิซซ่าพิซซ่าภาษาจีนเขาเรียกว่าปีซ่าปิง ปีซ่าปิงนะฮะเขียนแบบนี้ครับ ปี ซ่า ปิง แต่แปลกจริงๆคุณผู้ชมฮะไปที่นู่นนะฮะจะกินอะไรก็แต่ซอสมะเขือเทศหายากมากผมกินเป็นกิโลคนกินงง กินอะไรกินเยอะขนาดนี้สรุปจะเก็บค่าไอ้อะไรนะซอสมะเขือของผมเนี่ยแพงกว่าค่าอาหารผมอีกนะฮะเรียกว่าพิซซ่าครับ พิซซ่า นี่แหละครับอีกหนึ่งครับผู้ชมฮะเราบอกว่าโอ้โหจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็บอกว่ามันอร่อยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าพิซซ่าร้านนี้นอกจากจะมีเรื่องของการส่ง Delivery ที่ไม่เหมือนใครนะฮะรสชาติเขาบอกว่าอร่อยไม่ซ้ำใครเพราะว่าสาวออฟฟิศเหล่านั้นก็ใช้บริการบ่อยก็ไม่แน่ใจว่าชื่นชอบในเรื่องของการขนส่งหรือว่ารสชาตินั่นเองครับแต่คำว่าอร่อยนะฮะเวลาเราไปไหนมาไหนบอกไปเลยครับว่า好吃好吃ครับ好แปลว่าดี吃แปลว่าอร่อยนะก็คือกิน好吃อร่อย อูมามิ <laughs> บอกว่าอูมามิอร่อยมากครับอีกหนึ่งครับผู้ชมฮะกับคำว่าการขนส่งครับเขาใช้เครื่องบินในการขนส่งนะฮะเขาว่าขนส่งเขาเรียกว่ายื่นส่งยื่นส่ง ส่ง ตัวโอนะฮะ ส่งที่แปลว่าส่งนั่นเองครับ ขนส่ง นี่คุณผู้ชมครับเอาละฮะใครก็ตามครับมีไอเดียแปลกๆแบบนี้นะฮะลองดูครับเผื่อไม่แน่ธุรกิจของคุณนี่นะฮะอาจจะมีการประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งแล้วก็เป็นจุดเด่นให้กับร้านของคุณก็เป็นไปได้ครับผมเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้าเบรกหน้าคุณห้ามพลาดอย่าเพิ่งไปไหนพบกันที่นี่ในรายการไอ้ยะหน้าเมาส์สักครู่เดียวครับ